มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งนครนายก ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลัก เพื่อสนับสนุนให้ประชาชนของประเทศได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น เป็นสถาบันอุดมศึกษาที่มีศักยภาพในการจัดการศึกษาให้กับผู้ที่ต้องการศึกษาหาความรู้ในระดับปริญญาตรี ในรูปแบบของศูนย์ และมหาวิทยาลัยยังเปิดโอกาสให้กับนักเรียนในท้องถิ่นได้รับโอกาสทางการศึกษาเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องเดินทางเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัย เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งนครนายก เปิดสอนในระดับปริญญาตรี ภาคเรียนปกติ 4 ปี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาการศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาให้มีคุณลักษณะสำคัญของความเป็นครูในศตวรรษที่ 21 และครูไทยในยุคไทยแลนด์ 4.0 ด้วยปรัชญาของหลักสูตร คือ สร้างครูปฐมวัยมืออาชีพที่มีความรู้ดี บุคลิกภาพเด่น เน้นภาษา เรียนรู้ผ่านเทคโนโลยี จากความเชี่ยวชาญที่มีของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงการเรียนรู้จากการทำงาน หรือ Work-Based Learning การจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน หรือ School Based Education โดยมีโรงเรียนสาธิตละออุทิศ ซึ่งถึงพร้อมด้วยบุคลากรที่มีประสบการณ์ และเชี่ยวชาญด้านการจัดการศึกษาปฐมวัย เป็นฐานในการฝึกประสบการณ์สำคัญ ระหว่างการเรียนร่วมกับการบูรณาการเทคโนโลยีกับการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบ โรงเรียนสาธิตละออุทิศ นครนายก มาตรฐานเดียวกับโรงเรียนสาธิตละออุทิศกรุงเทพ โรงเรียนอนุบาลต้นแบบแห่งแรกของประเทศไทย เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ให้แก่นักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึง 4 ได้มาศึกษา สังเกตการสอน มีส่วนร่วมในการสอน ทดลองสอน และฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอย่างเต็มขั้น ปัจจุบันเปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับประถมวัยจนถึงระดับประถมปลาย เป็นหลักสูตรการเรียนที่มีการบูรณาการอันเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน มีการนำเนื้อหาสาระของรายวิชาต่างๆ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนาศักยภาพและเอกลักษณ์ส่วนบุคคล พร้อมการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นฐาน ด้วยแนวความคิดการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย สิ่งอำนวยความสะดวกและสวัสดิการ ห้องเรียน Smart Classroom ห้องสื่อการสอน ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ร้านกาแฟดุสิตคาเฟ่ สระว่ายน้ำระบบเกลือ ครัวสวนดุสิต หอพักนักศึกษา พื้นที่แลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆ สวัสดิการกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา หรือกยศ การบริการรถตู้อำนวยความสะดวก รับส่งระหว่างหอพักและมหาวิทยาลัย